ไหนเนี่ยที่ไหนป้อน
ท้องฟ้าจำลอง
เย้ อ่ะนะ อ่ะแม่กันแล้วนะ เอาไม่ <laughs> เฮ้ยเจ็ดสิบแล้ว
เร็วเกินไปแล้ว
<laughs> ดู ไปแล้ว นี่ดูรูปตรงกลางเห็นป่ะ เคลื่อนไหวเลยเห็นป่ะ <laughs> เห็นอะไรวะ นี่ไงเห็นแล้ว โอ้ เออถูกต้องโอ้โห
ตรงยาวเลยครับ
โอ้โหตรงยาวเลยอ่ะไป อ่ะขวาขวาลูกศรขวาอ่ะ ซ้าย อ่ะขวาก็ได้ขวาอ่ะแล้วก็ซ้าย นี่วางนี้วางนี้ก่อนซ้ายแล้วก็นี่วางนี้ตรงจบ ท้องฟ้าจำลอง ว้าวถึงแล้ว นิวมองไม่เห็นกันนะ มองไม่เห็นนิวเลย อะไรมองไม่เห็นป้อนมึง <laughs> เออ
ดูนั่นดูนั่น
โอ้สีสันอุกกาบาตนี่ไง สวยงามเลยนี่อุกกาบาตอันใหญ่เลยเนี่ย
ใช่เลย
เออยังไงอันนั้นเม็ดเล็กไง
ใช่
เม็ดเล็กอันนี้เม็ดใหญ่ ชิดเหรอ เออหมุนเลยโลกหมุนนั่นจันอยู่ข้างๆเห็นไหม จันอยู่ข้างๆนะ ไป อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ ปีอะไร
พีระมิด
สโตนเฮนจ์ สโตนเฮนจ์เนี่ยเขาเรียกว่าสโตนเฮนจ์
ดูนี่ดิ
<laughs> บินอวกาศเนี่ยเขานั่งอย่างเงี้ยก่อนขึ้นไปไง เห็นไหมเห็นเขาไหม เนี่ยเขานอนอยู่นี่ นี่เขานอนขึ้นไปอย่างเงี้ยเฮ้ยเครื่องบิน ทางนี้เนี่ยทางนี้ นิ้วนิ้ว โอ้ เป็ดห้าม นิวอยู่บนฟ้า <laughs> ไปแล้ว อ๋อบินเหรอ ฮะร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้ <laughs> มือเป็นไรอ่ะ มือมือแขนโอ้โหเป็นลายหมดแล้วนู่นธงไทยน่ะ โอ้ยมีธงไทยด้วย นิวทำอะไรอ่ะ
นี่ต้องลูก
มีทำรูเหรอ มาแล้วนี่ มาแล้ว อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่ะป้อนหมุน อีกทีนึง เดี๋ยวดิป้อนเร็ว มาแล้ว เอาเร็ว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  ป้อนมาแล้ว โอ้ มาแล้วตาป้อนแล้ว เอาเร็วเร็ว ยก โอ้โหมาแล้ว อ่ารอรับตรงนู้นรอรับตรงนู้นมายังมายัง รถมาให้ตกใจเลยเหรอ ไหลไปแล้ว เฮ้ย รถไฟฟ้า เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นิ้วปัดดิปัดขาปัดดิเนี่ยนั่นน่ะเออ เออเออเออนี่มาอีกตัวแล้วอีกตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
กระรอก กระรอกไปเร็ว
ไปแล้วเจอยังเจอแล้วยัง
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ยเจอแล้วนิวเจอแล้วอ่ะโอ้โห ได้ทอง เอาเอาอีกเร็ว
ไอ้วันเจอแล้ว
คนเจอแล้วเหรออุ้ยเจ้าได้ทองอีกแล้วนิวไอติมอ่ะ
กินมา
เอาดิเลื่อนเนี่ยเลื่อนเนี่ยนิวเลื่อนเองเนี่ย นี่นิวเลื่อนเลื่อนมาเลื่อนไปตรงไอติมอ่ะ นี่เดี๋ยวดูนะ อะไรอ่ะ เฮ้ยไอติม ยำ เอ๊ะมันหยิบไม่ได้อ่ะอ่าดูดู อุ้ยไอติม เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
นี่ตัวอะไรนะ จิงจก
<laughs> จิ้งจกเหรอ จิ้งจกมากินเราได้เลยนะ <laughs>
ไม่ทำไม่ได้
เอ้
มันมีสีมาด้วย
ย